ในที่สุด ลุงใหญ่ก็ได้สเตอร์ใหม่ โดยไม่เสียตังค์สเตอร์อย่างดีเลยเนี่ย ยังทู่อยู่เลยอ่ะ อันนี้สเตอร์แหลม แหลมแล้วโซ่หลุด อันนู้นสเตอร์เฟืองไม่ตรงรูไม่ตรง ปรากฏว่าลุงเล็กแกก็ไปหาสเตอร์เก่ามาใส่ให้ด้วยความยากจนของลุงใหญ่ ก็เลย <laughs> ใช้สเตอร์เก่า แต่อันนี้ถูกใจมาก เพราะว่าสเตอร์เล็ก ทดเยอะ วิ่งหลังถนนจะวิ่งได้เร็วมาก นี่ก็ตัดโซ่ ก็เป็นอันจบพิธี ลุงใหญ่ก็ เอาแกงให้ลุงเล็ก แล้วลุงใหญ่ก็กลับบ้านกินข้าว ไปทดลอง ทีแรกนึกว่าจะมานั่งกินกับลุงเล็ก ไม่กินแล้ว ไม่กินไม่เกิน ไม่กินแล้ว ยกให้ลุงเล็ก กลับไปลองรถดีกว่า ลุงใหญ่ก็กลับไปลองรถ รถเป็นหัวใจของเรา โอ้คนนี้เหลือเยอะเลย ตัดโซ่ทิ้งไปห้าป้อง โอ้ ตัวยึด ตัวตั้งโซ่นี่ดีมากเลย เพราะว่าฝังเข้าไปใน ฝังเข้าไปแล้วไม่หนี ไม่เหมือนไอ้ รถที่ลุงใหญ่ขายไปเป็นรถโนวาเทน่า คันนั้น ตัดโซ่เยอะเลย สมบูรณ์แบบแน่คราวนี้ไม่ทิ้งแน่ เลิกขี่แล้ว รถคันโน้นเลิกขี่ รถเจ๊เลิกขี่ ขี่คันนี้คันเดียวประหยัด แรง สุดยอด ทั้งแรงทั้งประหยัด วิธีตัดโซ่ ไม่ต้องใช้หินเจีย เห็นไหมเครื่องมือนิดเดียวตอกส่งเสร็จเรียบร้อย อืม อันนี้ใช้ไปเถอะ อืม ลุงเล็กมองสาวพม่าเดี๋ยวให้ดู อ้าวไปแล้วผมแดง สองอันนี้ทิ้งไป ไปลงถังขยะ นี่สุดยอด ลุงเล็กไปถอดมาจากรถคันไหนเอามาใส่ให้ลุงใหญ่ ลุงใส่จะไปถอดขโมยมาจากรถคันไหนสักคันหนึ่งแน่ๆ อืมจะได้ โอเคครับเสร็จแล้วครับ เรียบร้อย โดยช่างเล็ก ผู้ทรงพลังกดไลค์กดแชร์ ไม่แน่ออนทัวร์ ได้คุยลุยถ่ายครับโดยใหญ่ใจดี เพราะว่ายังไง จำไม่ได้สโลแกนใหม่ ไร้สาระขี้โม้ไปวันๆเออพูดไปได้ ลุงใหญ่นี่สาระเต็มๆนะขายรถนี่ไม่สาระ